ครับ
ผมว่านะ
ครับ
ถ้าพี่เป็นสาวนะผมจะคือพ่อผมละแต่พี่เป็นผู้ชายนะค่ะ
ฮะ อ่านแฮมมอ โอ้เนี่ยมดมาลูกกินแล้วเนี่ยสตรอเบอรี่
เอาตุลามาดูอะ เอาไปกันเลย
อ่ะ
ครับผม
ครับผม
เอาละ
แต่มันเปื้อนหน่อยครับมันเปื้อนฝุ่น เจ็ดกินได้เลยครับ
เดี๋ยวเจอ
นี่ลูกนี้สะอาดหน่อยเดี๋ยวผมกินลูกนี้เลย เจ็ดฝุ่นให้หน่อย มาจนกันหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยฮะ เอ้ย
นี่ได้ได้ได้ โอเค
รสชาติแล้ว
เอ๊ะยังเปรี้ยวพี่
พันธุ์นี้มันหวานอยู่แล้วครับ
เออหวานเนาะ
มันชื่อพันธุ์พระราชทาน80
พระราชทาน80
ครับ
รีวิวสถานที่หน่อย
พี่
ครับ
พระราชทานคือว่า มันมาจาก
ของโครงการหลวง
โครงการหลวงเป็น
ใช่
ศึกษาเองไหมล่ะ
แม่นครับมาแบ่งโครงการหลวงเขาปรับปรุงพันธุ์ คัดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดแล้วก็แบ่งให้ ราษฎรแบ่งให้ประชาชน
นี่หนัง
<laughs> มาปลูกอันนี้บะตันครับ
อ๋อ
บะตันกับเกียวแล้ว
อ๋ออีเดียว สักกรรมผมรบกวนพี่นักเลย
ครับ
เดี๋ยวอู้ซื่อๆเลยเดี๋ยวพี่ขับรถออกไปส่งซอยผมนอกบ้านเลย
ได้กับก้อนจะส่งอ้ายกับจวนเปิ้นมาแอวสวนได้นะครับ
สวนอยู่ไหนก็เนี่ย
สวนอยู่บ้านป่าป่วยตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนจากแยกดอยติมาประมาณ15นาทีถึงแล้ว
ตำบล มันยังตั้งที่จะไป ถนนเส้น 11จะไป เส้นเรียวเส้นจะไปลำปางจะพดบรรทามา
ครับถ้าจะไปลำปางกับยูเทิร์นครับถ้ามาจากทางเชียงใหม่เนาะ ยูเทิร์นแรกคือยูเทิร์นตรงวัดดอยติยูเทิร์นที่2ยูเทิร์นมาแล้วก็มันจะมีทางให้เลี้ยวซ้ายตามทางมาเลยครับ
ทางนี้จะพดบรรทาไหมนะ
แม่นครับอันนี้ก็จะออกนี่ได้เนี่ยไปทางรถไฟข้ามทางรถไฟแล้วก็ไปบ้านทาได้
อ๋อ พดหนองยางฟ้านะ
หนองยางฟ้าแม่นครับ ใกล้ๆกับอองเซ็น ที่นี่ก็มีน้ำแร่นะครับน้ำที่ใช้รดต้นไม้นี่ก็จะเป็นน้ำแร่น้ำจากใต้ดินขึ้นมา
เดี๋ยวผมรอพี่แฟนจะมาขอออนเซ็นนะครับ
ต้องรอมีแฟนแหมมอ
มันมีแฟนนะพูดถึงบรรยากาศดีพี่เนาะ
ครับแม่นครับบรรยากาศดีนะเห็นภูเขาเห็นดอยเลยครับ
วันนี้พี่
ตอนเช้าก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนแรกก็เห็นพระอาทิตย์ตก นะ ครับ
วันนี้ผมมาดีที่จะผมจะมาหลงทางแต่ผมมานี่มาศึกษามาถามอ้าย
ครับ
ถามพี่ว่าอย่างใดอย่างใด
ครับ
กินก็ได้กินของเปิ้ล
ครับกินฟรี
แต่จะอุดหนุนด้วย
โอ้หนูเนาะโอเคได้ครับ
อุดหนุนเลย
แกนแหละ
เออสแกนเนี่ย
โอ้สแกน QR code ได้สแกนเดี๋ยวผมมา QR code เถอะ เอาสักเท่าไหร่ดีวันนี้น้ำใจเอาสัก ซาวบริกะ
99 บาท
99 บาทโอเคได้ครับเดี๋ยวผมเก็บพักเพิ่มมือแหม
ครับผม
โอเคสแกนครับ
เดี๋ยวดู เน็ตดีอะ
โอ้ ดีครับ มีไวไฟอยู่ครับ
เดี๋ยว ผมมี นั่นแหละ ใจร้อนผมอะ
โอเค
เดี๋ยว
สแกน
โอเค
โอเค ได้ครับพี่ ครับ ได้ครับ
ได้ก็
99 บาท
ก็เอาไป 100 เนาะพี่
เอาได้เลยครับ
โอเคเลย
โอเค
ครับผม
ขอบคุณครับผม
โอเค นี่เราผมกับพี่
ครับผม ครับผม สวัสดีครับ